อีกอันหนึ่งอีกข่าวหนึ่งที่กำลังกระเพื่อมไหวในแวดวง ก็คือมีการปล่อยข่าวว่าสจ.โต้งจริงๆแล้วเป็นลูกชายของโกทร
ลูกจริงๆนะ
เป็นลูกที่เกิดกับเมียเก่า
เป็นลูกจริงๆ
เขาบอกว่าสจ.โต้งไม่ใช่แค่ลูกบุญธรรมแต่เป็นลูกจริงๆที่เกิดกับเมียเก่า
หรือลูกแท้ๆอืม
ของโกทรไอ้ข่าวนี้มันถูกรีลิสออกมา
อืม
สนั่นหวั่นไหวเข้าใจว่ามันก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งที่กองปราบรับโอนสำนวนจะต้องไปแกะไปขยายดังนั้น
ต้องไปขยาย ค่ะเราจะต่อสายไปที่พลตำรวจตรีสุวัสดิ์แสงนุ่มนะคะรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางสวัสดีค่ะท่านรองคะ
สวัสดีครับท่านรองฮะ
สวัสดีครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับผม
ครับก่อนอื่นผมขอหยิบฉวยเอาประเด็นดราม่ามาเป็นคำถามก่อนนะครับอยู่ๆมีคนรีลิสข่าว มีคนปล่อยข่าวมาชิ้นหนึ่ง
อืม
ปล่อยข่าวว่าสจ.โต้งจริงๆแล้วเนี่ยเป็นลูกแท้ๆ
ไม่ใช่ลูกบุญธรรม
ที่เกิดจากเมียเก่าของโกทรไอ้ตรงนี้ใครเป็นคนปล่อยข่าวครับแล้วมันมีธงที่จะนำไปสู่อะไรครับ
ภรรยาเก่า มีมูลไหม อืม
ครับก็คงขออนุญาตไม่พูดว่าใครเอามาปล่อยข่าวหรือมาให้ข้อมูลฮะแต่ว่าทางสอบสวนกลางโดยกองปราบเนี่ยก็มีการตรวจสอบนะครับ
ค่ะ
ครับ
ข้อมูลต่างๆที่ได้รับมานะครับ
ครับครับ
ว่าจะ มีข้อเท็จจริงยังไงนะครับเพราะว่ามันก็มีผลต่อเรื่องรูปคดีด้วยนะครับก็มีการดำเนินการตรวจสอบไปแล้วครับผม
ครับ ครับ ครับครับทราบผลการตรวจสอบหรือยังครับว่าจริงไม่จริง
ก็ในเบื้องต้นเนี่ยก็ทราบแล้วครับแต่ว่าผมรอให้เป็นเอกสารอย่างเป็นทางการอีกทีนะครับก็ขออนุญาตไม่เปิดเผยตรงนี้ก่อน
ครับ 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 เปิดเผยไม่ได้ใช่ไหมท่านรอง
จะมีผลใช่ไหม
ก็ผมยังไม่เห็นเป็นเอกสารนะครับได้แต่รายงานด้วยวาจากันมาครับ
โอเคโอเคถ้าฉะนั้นผมพูดในเชิงของหลักกฎหมายก็แล้วกันข้อเท็จจริงก็ว่ากันไปข้อเท็จจริง เราตั้งเป็นสองสมมติฐานก็แล้วกันว่าจริงตามข่าวและไม่จริงตามข่าว ถ้ามันจริงตามข่าวเนี่ยมันจะเป็น ประโยชน์กับโกทรใช่ไหมถามกันตรงๆในแง่กฎหมาย
ผมถ้าผมมองในเรื่องการทำคดีนะครับอย่างทั่วๆไปเนี่ย ในเรื่องแบบนี้ก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นครับไม่ว่าจะมีความเกี่ยวข้องกันขนาดไหนใกล้ชิดขนาดไหนนะครับ มันก็มีโอกาสที่จะเกิดเหตุได้นะครับถ้ามีความขัดแย้งมีอะไรกันนะครับเพราะนั้นอาจจะผมว่าไม่ถึงขนาดที่จะมาเปลี่ยนแปลงผลคดีอะไรหรอกครับ
อืม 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 มันอาจมีผลแต่อาจไม่ถึงขั้นเปลี่ยนแปลงคดีต้องดูอย่างอื่นประกอบด้วยถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเค คือขนาดนี้ผมเข้าใจว่าประเด็นหนึ่งที่ทางกองปราบ จะต้องหาคำตอบก็คือมูลเหตุจูงใจที่นำไปสู่การสังหารหรือรุมกระหน่ำยิงสจ.โต้งนะครับเกิดจากการทะเลาะวิวาทปะทุอารมณ์เฉยๆหรือมูลเหตุจูงใจมาจากเรื่องความขัดแย้งทางธุรกิจทางการเมืองอันนี้ก็คือมูลเหตุจูงใจที่กำลังพิสูจน์ทราบอยู่ใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับก็เป็นเรื่องปกติครับมีคดีลักษณะนี้เราต้องดำเนินการตรวจสอบมูลเหตุจูงใจอยู่แล้วครับ
โอเค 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 โอเคสมมติว่า สจ.โต้งเป็นลูกแท้ๆของโกทรสจ.โต้งอาจไม่รู้แต่โกทรรู้อยู่แก่ใจว่าเป็นลูกแท้ๆของตัวเองแต่ปกปิดเอาไว้ มันก็จะเป็นประโยชน์กับโกทรในแง่ต่อสู้ได้ว่า
เป็นลูก
มันเป็นลูกแท้ๆของผมผมจะสั่งฆ่ามันได้อย่างไรอันนี้อาจจะเป็นประโยชน์กับโกทรได้เช่นกันอาจจะเป็นอีกหนึ่งข้อต่อสู้ถ้าจริงนะใช่ไหมครับ
จะฆ่าได้
ก็อย่างที่ผมเรียนนะฮะว่าความสัมพันธ์ใกล้ชิดก็ไม่จำเป็นที่ว่าจะไม่สามารถที่จะก่อเหตุได้เลยครับ
ครับครับครับ
อ๋อไม่เป็นเหตุ
ครับแต่ทราบแล้วใช่ไหมครับว่าผลการตรวจสอบเป็นอย่างไรเป็นลูกแท้ๆจริงหรือไม่
ที่ชัดเจน
ทางกองปราบทราบแล้วครับ
รอการรายงานเป็นลายลักษณ์อักษร
ครับครับใช่ครับ
ถามจริงเถอะท่านรองอยากรู้ <laughs> จริงไม่จริง
<laughs>
<laughs> อยากรู้
อดใจรอก่อนดีกว่าครับ
อดใจรอ
โอเคโอเคแต่ไอ้ข่าวเนี่ย ถูกผลิตขึ้นเห็นเขาบอกว่าถูกผลิตขึ้นมาจากพยานที่ตำรวจในพื้นที่ไปสอบ ใช่ไหมครับ จากปากของพยานบางคนที่ ตำรวจพื้นที่ไปสอบมาใช่ไหมฮะ
ครับก็มีคนให้การเช่นนั้นไว้ครับ
ปรากฏอยู่ในสำนวนที่ส่งมาจากพื้นที่มาที่กองปราบปรากฏข้อความดังนั้นพยานบางคนที่ไปสอบปากคำเขาบอกว่าไม่น่าจะฆ่ากันหรอก ไม่น่าจะสั่งฆ่าหรอกคนมันน่าจะมาจากสาเหตุอื่นมันไม่น่าจะเป็นเรื่องการเมืองเพราะว่าจริงๆเป็นลูกแท้ๆ ประมาณนั้นมีคนให้การอย่างนั้นใช่ไหม
ก็ประมาณลักษณะนั้นครับ
โอ
อืม้มีแสดงว่ามี
เข้าใจละรู้ที่มาละรู้ที่มาละรู้ที่มาแล้วและถ้าให้การอย่างนั้นผมเข้าใจว่าก็คงเป็นฝั่งโกทรนี่แหละพูดกันตรงๆถูกไหมฮะ
ครับผมก็ไม่ลงลึกตรงนั้นครับ
โอเคโอเค
อ้าวไม่ลงลึก
แต่ว่ามูลเหตุจูงใจในการเมืองแน่ๆใช่ไหมครับ
เรายังไม่ตัดทุกอย่างนะครับเหตุจูงใจทุกด้านครับ
ธรรมชาติของการสืบสวนสอบสวน จะเริ่มจากการตั้ง scenario สร้าง scenario คือตั้งประเด็นตั้งมาหลายๆประเด็นแต่การตั้งประเด็นนั้นจะมีประเด็นที่1 2 3 4 และ 5จากหนักไปหาเบาจากเบาไปหาหนักอะไรก็แล้วแต่ประเด็นแรกเลยที่เราตั้งคือประเด็นอะไร การเมืองหรือเรื่องของอารมณ์
คือเราตั้งไว้ทุกประเด็นครับไม่ได้ไปเวทน้ำหนักไปในด้านไหนนะครับเพราะว่า
อืม
อ๋อ
มันก็ต้องตามข้อเท็จจริงนะครับ
อืม อืมอืม
เราไม่สามารถที่ไปตัดในเรื่องใดได้นะครับแต่เมื่อทำการสืบสวนสอบสวนไปแล้วนะครับก็จะค่อยๆตัดออกไปครับ
โอเค ครับ
อืม
ครับครับเราได้รับคลิป 22 นาทีที่แอบอัดระหว่างที่เขาปะทะอารมณ์กันแล้วใช่ไหมครับ
ได้รับเรียบร้อยครับ
ครับได้รับจากผู้กองธรรมนัสหรือได้รับจากตำรวจปราจีนตำรวจภาค 2ครับ
อันนี้อยู่ในสำนวนของทางปราจีนที่ดำเนินการอยู่แล้วครับ
อ๋อในสำนวนปราจีนที่ส่งมาที่กองปราบเขาก็แนบคลิป 22 นาทีมาแล้วนะครับ
คือตอนนี้สำนวนต้องเรียนว่าเรายังไม่ได้รับมาจากทางปราจีนนะครับ
ฮะฮะแต่ได้ฟัง 22 นาทีนั้นแล้วใช่ไหมฮะ
คือตั้งแต่เกิดเหตุมาเนี่ยนะครับทาง เมื่อได้รับรายงานเหตุมาเนี่ยทางพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการสอบสวนกลางเนี่ยก็ได้สั่งให้ฝ่าย สืบสวนสอบสวนของเราเนี่ยไปร่วมสนับสนุนกับตำรวจพื้นที่ในการ ทำคดีนี้อยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นก็จะอยู่ในกระบวนการสืบสวนสอบสวนด้วยกันก็จะทราบข้อเท็จจริงด้วยกันอยู่แล้วครับ
อ๋อ ครับ ครับ ครับแสดงว่ารองอเนกเตาสุภาพถูกส่งลงพื้นที่ตั้งแต่วันแรกๆแล้วสิครับถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคดังนั้นรองอเนกก็รายงานแล้วใช่ไหมครับว่า สาระในคลิป 22 นาทีเป็นอย่างไร
ก็อยู่ในสำนวนนะครับ
อ๋อ
เข้าใจว่าไฮไลท์ของเรื่องทั้งหมดถ้าจะถอดรหัสถ้าจะไขปริศนาจาก 22 นาทีนี้มันอยู่ที่ประโยคท้ายๆเลยก็คือ วันนี้ไม่ส่งโกเข้านอนเหรอ อันนั้นเป็นประโยคไฮไลท์ใช่ไหมครับ
ผมขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดตรงนั้นครับ
อ่ะยังไม่ลงรายละเอียดละกันเดี๋ยวรอให้สรุปมาทีเดียว
ได้ ได้ครับ
ค่ะ
ได้ครับ
ได้ทีนี้ตัวสำนวนทั้งหมดเอกสารแล้วก็อะไรที่ประกอบเอกสารประกอบสำนวนทั้งหมดจะส่งถึงมือกองปราบจริงๆอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่ครับวันนี้ไหมฮะวันนี้
ก็น่าจะภายในวันนี้ครับเพราะว่าตอนนี้ก็เหลือเรื่องการธุรการกันนะครับแล้วก็การตรวจนับเอกสารอะไรต่างๆเพื่อต้องการให้ทุกอย่างมันสมบูรณ์ครบถ้วนนะครับ
ครับครับ
ไม่มีอะไรตกหล่นครับ
ครับเมื่อสักครู่ท่านรองบอกว่ากันจริงๆนะตั้งแต่วันแรกๆที่เกิดเรื่องก็ส่งทีมกองปราบลงพื้นที่ไปทำงานประกบคู่กับปราจีนกับภาค2แล้วล่ะ ผลจากการลงพื้นที่ตั้งแต่วันแรกๆเข้าใจว่าคงได้อะไรมาตามสมควรแล้วใช่ไหมครับ
ก็ได้มาพอสมควรครับก็คือความเป็นมาเป็นไปของคดีเราก็จะทราบพอๆกับตำรวจพื้นที่นะครับในการดำเนินการครับ
อืมค่ะ
จิ๊กซอว์สำคัญผมเข้าใจว่าโดยหลักการสืบสวนสอบสวนเนี่ย มัน นอกจากการตั้งประเด็น สร้าง scenario ยังจะต้อง ต่อจิ๊กซอว์มีกี่คน จิ๊กซอว์มีกี่คนมี5คน4คน ก็เอาจิ๊กซอว์ หรือเอาคนบุคคลนั้นมาเรียงต่อเข้าหากัน เราเรียงได้กี่จิ๊กซอว์เราเรียงได้กี่คนแล้วครับที่น่าจะเป็นจุดโฟกัส ที่จะต้อง ดึงข้อมูลจากเขาออกมาให้ได้
ผมคงไม่สามารถที่จะไปกำหนดได้ว่ากี่คนครับเอาว่าเราทำทุกอย่าง รอบด้านครับไม่ทิ้งประเด็นอะไรไว้นะครับมีข้อมูลเบาะแสอะไรก็จะดำเนินการทั้งหมดครับเพื่อจะให้ได้ข้อเท็จจริงที่มันชัดเจนที่สุดนะครับแล้วก็นิ่งว่าเป็นไปตามนี้นะครับ
ครับ ครับครับ ผู้กองอุ หรือรองนายกอบจ.อุคนนี้เป็นหนึ่งในจิ๊กซอว์สำคัญใช่ไหมครับ
ก็บุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับก็อยู่ในสิ่งที่เราจะต้องเอามาดำเนินการสอบสวนปากคำทั้งหมดอยู่แล้วครับ
ครับ สุดท้ายเลยท่านรองคดีนี้ ดูไปดูมาไม่ยากใช่ไหมครับ
ไม่ซับซ้อนใช่ไหมคะน่าจะสรุปได้เร็วใช่ไหมคะ
ก็การจะสรุปได้เมื่อไหร่อะไรเนี่ยผมคงไม่สามารถไปกำหนดเวลาได้นะครับแต่ว่าเราก็ต้องทำให้การสืบสวนสอบสวนเนี่ยเป็นไปด้วยความรวดเร็วนะครับเป็นธรรมกับทุกฝ่ายอยู่แล้วครับ
ค่ะ
ครับ
พยานหลักฐานต่างๆต้องชัดเจนก่อนครับ
ครับ ครับครับสุดท้ายของสุดท้ายจริงๆท่านรอง
ค่ะ
ต้องสอบปากคำต้องขอข้อมูลจากผู้กองธรรมนัสพรหมเผ่าไหมครับ
คือถ้าใครมีข้อมูลในเรื่องนี้แล้วก็พร้อมที่จะให้ข้อมูลเราแล้วเราเอามาแล้วเราตรวจสอบ พบว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นข้อเท็จจริงที่เป็นเรื่องจริงเป็นอะไรต่างๆเนี่ยเรา
ครับ
พร้อมที่จะรับข้อมูลอยู่แล้วครับไม่ว่าเป็นฝ่ายไหนครับ
ครับ ครับครับครับคงไม่ใช่เรื่องที่ผู้กองธรรมนัสจะเดินมาให้ปากคำแต่เป็นประเด็น การชั่งใจชั่งน้ำหนักของพนักงานสอบสวนเพราะรู้กันว่าคลิปแอบอัด 22 นาทีนั้นคนที่แอบอัดก็คือผู้กองธรรมนัสถูกไหมครับดังนั้นต้องเรียกมาสอบปากคำไหมฮะผู้กองธรรมนัส
ก็เดี๋ยวก็ต้องพิจารณากันครับว่า คนใดที่มีความจำเป็นที่เราจะต้องได้ข้อเท็จจริงจากฝ่ายนั้นก็จะต้องมีการเรียกหมดครับไม่ใช่ว่าจะต้องระบุว่าเป็นใครล่ะ
โอเคโอเคได้ครับได้ครับโอเคกราบขอบพระคุณมากครับท่านรอง
อ่ะ ขอบคุณนะคะท่านรองคะ
ครับผมครับครับยินดีครับผมครับผม
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะพลตำรวจตรีสุวัฒน์แสงนุ่มนะคะรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเข้าใจว่าในดีเทลเนี่ยมันอยู่ในสำนวนก็ไม่อยากจะพูดตรงๆชัดๆ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
รองหมู บอกก่อนสัมภาษณ์พูดเท่าที่พูดได้นะ
แต่เท่าที่พูดได้เป็นไง
เจาะลึกทั่วไทยก็ตอบกลับไปว่าครับท่าน
แล้วเป็นไงเท่าที่พูดได้ <laughs> อยู่ในสำนวน
ก็ฟังคำถามก็แล้วกัน
โอเคดีสุด
บางเรื่องไม่ต้องฟังคำตอบฟังคำถาม
ฟังคำถามแล้วต่อจิ๊กซอว์เอาแล้วเดี๋ยวรอดูผลสรุปสุดท้าย